ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อน กี้ทำคลิปไปรอบนึงแล้วนะองค์เนี้ยคราวนี้ผมสลับกล้องแล้วผมไปกดปิดเครื่องนะเลยต้องมาทำใหม่ เอาใหม่ คราวนี้ผมจะมาทำเจ้าสัวพิมพ์ที่แตกต่างออกไปให้ชมอีกรอบนะครับองค์สององค์เนี้ยเป็นพิมพ์ที่มีลักษณะเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์กลางแล้วกัน นะครับ เป็นการหล่อนะดูนะดูช่อชนวนนะ เห็นไหมมีการทำช่อหนาบางเนี่ยมันแตกต่างกันได้โดยการเสริมหลัง <coughs> โดยการเสริมหลังนะครับ ตัวนั้นไม่ใช่สาระสำคัญคราวนี้ผม <coughs> ขออภัยผมกิน <coughs> ถั่วไปแล้วสำลัก เรามาลองชมนะครับ องค์นี้จะมีคราบคล้ายๆคราบสังกะสีนะครับคือการหลอมโลหะแล้วเขาไม่หลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับเนี่ยแล้วเวลาเกิดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมจะมีคราบไปดูเป็นสังกะสีเป็นสนิมขาว เห็นไหมครับเม็ดที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีความฟอนะเกิดการเดือดเม็ดพวกนี้มันเกิดได้นะครับมันไม่ได้เกิดจากของปลอมที่ว่าเขาขึ้นโดยซิลิโคนนะแล้วมันมีฟองอากาศนะครับคือพวกนี้บางทีมันเกิดจากการเดือดอะนึกออกไหมครับเดือดแล้วระเบิดออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นเม็ดกลมๆเนี่ยติดอยู่เพราะโลหะแต่ละชนิดบางทีใส่เข้าไปแล้วมันไปเจอโลหะอีกชนิดหนึ่งที่มันคนละพวกกันอะมันพอมาเจออยู่ข้างในอยู่ก่อนแล้วเนี่ยมันจะเกิดการระเบิดได้ <coughs> คราวนี้องค์นี้นะครับ ที่ผมบอกในคลิปก่อนๆนั้นเนี่ย เวลาเขาขึ้นหูเหรียญเขาทำหูเหรียญเนี่ย เขาจะใช้โลหะเนี่ยเทเป็นแผ่นนะแล้วค่อยมาม้วน เห็นไหมครับเราจะเห็นสาบของโลหะเห็นไหม เห็นไหมครับ โดยการม้วนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะไปพันที่แกนอีกทีนะเห็นไหม เห็นไหมครับ พันที่แกนอีกทีนะ เราค่อยเชื่อมด้วยน้ำประสานเงินหรือน้ำประสานทองนะครับเห็นไหมครับเราจะเห็นสากของโลหะเวลาเขาม้วนเป็นแผ่น เห็นไหมครับเห็นไหม น่าจะเห็นอยู่เนาะ เห็นไหมครับแล้วมีการเชื่อม ฉะนั้นโลหะเนี่ยบางอย่างเนี่ยคือบางอย่างถ้าเกิดยังทำหูปิ้งอย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนหน้านี้หูปิ้งเนี่ยมันเป็นพระที่สร้างก่อนเนอะไหมครับแล้วสมัยก่อนเนี่ยหูปิ้งอ่ะเขาจะใช้โลหะเนี่ยที่เป็นโลหะใกล้เคียงกันนะแต่จะมีความอ่อนกันมีความอ่อนกว่าเพื่อให้หลอมและทำเชื่อมและทำเป็นหนีเป็นหูปิ้งได้แต่อันเนี้ยมันเป็นโลหะที่เป็นชนิดเดียวกันแต่เทหลอมเป็นแผ่นฉะนั้นวรรณะของโลหะคุณจะเห็นว่ามันเหมือนกันเห็นไหมครับ และใช้การเชื่อมด้วยน้ำประสาน โอเคนะ เดี๋ยวต่อไปผมจะลงในกล้อง1000X ให้ชมกันนะครับครับผม คราวนี้เรามาชมนะในกล้อง1000X กัน คราวนี้เดี๋ยวคราวนี้ผมจะให้ชมตรงนี้พี่เพื่อนจะเห็นไหมมันมี โลหะชนิดหนึ่งเนี่ยมันเป็นสังกะสีเห็นไหมมันจะเกิดมันจะเป็นเงาเงาของเขาเพื่อนเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นทองคำเห็นไหมครับการกัดกินเข้าไปไหมมันจะมีสนิมที่อยู่ภายในที่เป็นสนิมดำๆเนี่ยที่เขากัดกินโลหะขึ้นมาเห็นไหมครับ ทำให้โลหะมันมีการยุบตัวเห็นไหมครับ โลหะเนี่ยคือเขาผสมอะองค์นี้เขาผสมผมมองว่ามันน่าจะเกิดจากการผสมไม่เข้ากันของโลหะอุ้ยขอไป เกิดการผสมไม่เข้ากันนะก็เลยจะเห็นว่าหน้าของโลหะที่ลอยอยู่บนหน้าเหรียญเนี่ย นะครับเห็นไหมเราเห็นถึงความเก่านะครับความเหี่ยวความย่นนะคราบสนิมที่เกิดขึ้นจากข้างใน ที่ผมไม่เจาะลึกไปมากอ่ะองค์เนี้ยเพราะว่าเจาะลึกลงไปมากแล้วเดี๋ยวภาพมันสะท้อนนะครับ เห็นไหมครับ เรามาดูนะการแตกย่นของโลหะเห็นไหมครับ การที่เนื้อโลหะเขาระเบิดเห็นไหมเห็นความฝ่อของเนื้อโลหะไหมเม็ดเนี้ยเดี๋ยว ไม้กายสิทธิ์ไปไหนละเห็นไหมครับการฝ่อเนี่ยมันเป็นเนื้อที่เขาระเบิดออกมานะแล้วมันไปติดตามหน้าองค์พระแต่พอระเบิดปุ๊บเนี่ยอากาศที่มันปะทุจากภายในตรงนี้ขึ้นมาจากลูกบอลตรงนี้มันก็จะมีรูเห็นไหมรูสนิมให้มันเกิดขึ้นมาเพราะว่ามีความชื้น เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเรามองเราจะเห็นนะที่ว่าเป็นลายมุ้งหรือเป็นเกล็ดกระดี่ของวันนะโลหะที่มันทับซ้อนกันอยู่เห็นไหมครับ ผมจะให้ดูคร่าวๆนะทั่วๆไปนะเพราะบางอย่างมันซูมไม่ลงครับมันสะท้อนจริงๆเนี่ย เห็นไหมเอ่ย โลหะมันอยู่คนละมุมกันนะเห็นไหม เรามาชมกันไปเรื่อยๆผมจะไล่ให้ดูนะพยายามจะไล่หาสเต็ปที่มันเสมอกันนะเพื่อจะได้เห็น ภาพของพระนะครับทั่วๆทั้งองค์นะ เห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหม เห็นตามซอกไหมครับ ผมจะพยายามไล่หาสเต็ปที่มันใกล้เคียงกันนะเห็นไหม โลหะเขาไม่เข้าเนื้อกันนะเขาไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะฉะนั้นมันจะมีช่องโหว่การเกิดสนิมขึ้นมาเนี่ยได้ง่าย ในความเห็นของผมนะมันจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่าเห็นไหมครับมีเนื้อทองคำผสมอยู่เห็นไหมนี่คือเนื้อทองคำ เห็นไหมครับเพราะโลหะสองตัวเนี้ยสังกะสีกับทองคำที่ทองแดงที่ใส่เข้าไปเห็นไหมทองแดงมันก็มีอยู่นะเดี๋ยวผมจะหาทองแดงให้ดูเนี่ย ที่ออกแดงๆเนี่ยเห็นไหมครับ แป๊บนึงนะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ สีของโลหะเขายังพอมีเห็นอยู่นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูหลังเหรียญนะ หลังเหรียญสีและภาพสะท้อนมันจะน้อยกว่าโอ้โหพอกันเลย โอเคพอเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขอไล่ไปใกล้ๆผ่าสององค์นี้เท่ากันก่อนเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นการแตกร้าวของเขาไหมเนี่ยโลหะที่มันคนละชนิดกันเห็นไหมครับ เห็นการทับซ้อนของโลหะไหม ความย่นของเขาเห็นไหมครับ ผมไม่ได้ต้องการจะทำให้แบบว่าพระที่ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆมองนะท่านบอกว่าเฮ้ยมึงพยายามจะทำพระให้แท้เปล่าก็นานาจิตตังนะครับเราศึกษาแบบไหนเราก็สะสมแบบนั้นผมศึกษามาแบบนี้ผมก็สะสมของผมแบบนี้นะครับไม่ได้เดือดร้อนใคร แต่ที่ผมทำผมไม่ได้มาขายพระนะผมทำให้เป็นความรู้นะครับ แต่ผมก็อยากทำให้พระมันชัดเจนนะครับนึกออกไหมครับ เรามามองนะเรามามองดูความเหี่ยวย่นของเนื้อโลหะองค์นี้นะภาพมันสะท้อนจริงๆอ่ะพี่ๆเพื่อนๆองค์เนี้ย ผมก็ต้องขออภัยเรามามองด้านข้างนี้แล้วกันที่แสงน้อยหน่อย เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดสลับไปที่มหาเมานะเราลองชมกัน เนี่ยเรามามองด้านข้างนี่แหละเห็นไหม นี่คือมหาเมา โอ้โหมันคนละสเต็ปกันเลยอะความสูงต่ำของพระผมต้องมาปรับโฟกัส เห็นไหมครับ ใกล้เคียงไหมเห็นไหมการแตกของโลหะเห็นไหม เห็นไหมครับความยับของโลหะไหมใกล้เคียงกับมหาเมาไหม ดูนะเนี่ยพระเขาอยู่สเต็ปต่างกันนะ พอตัดสลับไปมาแล้วมันก็จะมองยากนิดนึง เห็นไหมครับ เห็นลายมุ้งไหมเห็นความย่นของเขาไหม เห็นไหมใกล้เคียงกับมหาเมาไหมครับ ภาพมันปรับไม่ไปจริงอ่ะ โอเคพอได้อยู่ เห็นไหม เห็นไหม โอเค นะครับคลิปนี้ผมก็ทำตรงนี้ให้เป็นความรู้นะเรามาลองเทียบเนื้อเทียบเคียงพิมพ์กันให้ดูนะครับเราจะได้เกิดความเข้าใจ หวังว่าคลิปนี้คงได้ประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณครับ